ฮัลโหล สวัสดีค่ะพบกับ Praewa Funny กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่คาเฟ่ Three Mermaid นั่นเองนะคะทุกคน อุ๊ยฝนลงเม็ดด้วยตอนนี้ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันไม่เคยมาเหมือนกัน มันอยู่ที่พัทยาพัทยานะคะ อยู่ข้าง
บนเขาพระตำหนัก Chocolate Factory นั่น Chocolate Factory ตรงนี้
อยู่ข้างๆ The Factory นะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงเขาพระตำหนัก นี่จะเป็น Three Mermaid ตรงนี้นะคะ
เจ๊อะไรก่อน
นี่เจ๊ไปก่อนแล้ว โอ้โห นี่ นี่ค่ะ นี่เลย อุ้ยติดทะเลด้วย ว้าวทุกคนดูสิ ติดทะเลด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เลย น่าจะเป็น mermaid นะ นี่ค่ะ อุ้ยร้านมีความน่ารักมากเลยอะ นี่นะคะหุยมือยักษ์มาก ค่ะ อันนี้ข้างในนะคะ นี่หูสีสันมาก นี่ค่ะ เดินมาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะคะ จะใหญ่กว่าเมื่อกี้เป็นแบบ mermaid นิดนึง ทุกคนตรงนี้เป็นรังนกด้วยนะคะ คือมันใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ ย้ายมานั่งในห้องนี้นะคะ นี่ สั่งนิดนึงเรากินไอติม เมื่อกี้กินข้าวจาก Factory มาแล้ว เห็นวิวทะเลด้วย เมื่อกี้นะคะ เรากินข้าวมาแล้ว เราเลยจะกินแค่ขนมหวานที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ตรงนี้ป่าข้างหน้าเลย ถ่ายรูปก่อนเพราะมันใหญ่มาก มีไปถึงข้างในแบบนู่นเลย ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันตรงไข่นี้นะคะ ไปถ่ายรูปกัน นี่รึบฝั่งนี้ก็จะเป็นนั่งได้เหมือนกันนะคะ โอ้โห สะพานลอยอุ้ยสวยมากเลย นี่ มีความน่ากลัวอยู่นะ ไปนั่งตรงนั้นน่ะหูยทุกคนดูสิ เราจะขึ้นแล้วนะ ปับปับปับอุ๊ย โอ้ my god สูงมาก น่ากลัวนะเนี่ย สูงมาก อุ้ยแต่ตรงนี้คือสวยมากทุกคน ดูดิ ว้าว คน นี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนละน่าอู้เมื่อกี้ก็คือ ถ่ายรูปนะคะ ไม่ได้นั่งจริง ๆ นั่งถ่ายรูปเฉยๆเจ๊ลงไปตรงนี้เพราะว่ามันจะมีความแบบทองๆนิดนึงตรงนั้น เจ๊เดินไปถ่ายรูปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
สว่างไป
ลมเย็นมาก ตอนนี้นะคะฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกันดีกว่านี่ ดีมากนะคะนี่อันนี้อะไรอะ <laughs> ลืมชื่อ
ไททีค่ะ
ไททีชาย ชาไทยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเห็นไหมบอกว่าอร่อยมากเลย
อ่ารับรับ
นี่คนไอติมมาแล้วเมื่อกี้คือมันละลายแล้ว
skill
อร่อย นะเฟรนช์ฟราย
unique skill คืออะไรวะ ทักษะส่วนตัวเหรอ ทักษะ อยากให้ทำอีกอ่ะ
เราออกมาถ่ายรูปกันเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ Three Mermaid ตรงนี้นั่นเองนะ สีสันมันแบบทุกคนเห็นปะเราก็เลยออกมาถ่ายรูปกันนะคะ เห็นมามีกับเจจะสั่งพิซซ่านะคะเดี๋ยวเราไปลองกินกันว่ามันจะเป็นยังไงนะมีตากล้องก็คือถ่ายรูปไปนะคะ มาแล้วน่ากินมาก แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ
ยำกุ้งสดกับกุ้งลวก กุ้งสุกกุ้งสด
ใช่
กุ้งสดกุ้งสุก
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน เราจะมาลองชิมพิซซ่ากันนะคะ อุ้ย ได้อยู่นะอร่อยดี นี่
อืม
อืม อร่อยเนอะ รสชาติดีเลยนี้เราจะกลับแล้วนะคะ มืดแล้วดูสิไปเดี๋ยวเราจะกลับกันเลยดีกว่า อุ๊ย พรุ่งนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์อีก เวลาเรียนออนไลน์เวลามาต่างจังหวัดก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะมีมีการถ่ายรูปด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาตามกันได้นะคะที่ Three Mermaid นั่นเอง นี่ อุ๊ย ตอนกลางคืนสวยนะเนี่ย
คาเฟ่ใหม่นะคะ Three Mermaids นะคะ
นี่
มันจะอยู่ติดกับ Chocolate Factory ที่อยู่บนเขาพระตำหนักนะคะ
ไม่ใช่ข้างตรงตรงนั้น นะ
Chocolate Factory มีสองที่มีข้างล่างด้วยแล้วก็บนอันนี้จะอยู่บนเขาพระตำหนัก
อือฮึ ถูกต้อง
ติดกันเลย นู่นนี่ไงป้าย Chocolate Factory
นี่นะคะเดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็น Chocolate Factory นะคะ อยู่ใกล้กันมากนะคะ นี่